ต้มไก่บ้านๆจ้าพี่น้องเชื่อเลยว่าต้องมีผู้ใดอยากกินคือข้อย
เนาะเวียดจะไงน่าถือกระดัดจัดเนาะพี่น้อง
ไก่บ้านมันก็สิแซ่บกว่าไก่ตลาดอยู่เนาะผู้ใดก็ว่าแม่นบ่
ทุกเทื่อนี้พ่อบ้านเพิ่นก็สิเฮ็ดเมนูโปรดของเพิ่นคือนึ่งไตน้ำ
แล้วก็คั่วแบบธรรมดาเนาะค่ะใส่ใบกะเพราปลาพี่น้องน้องสตาร์ทก็เลยอยากกินต้มเด้อมื้อนี้
ขาดแตงกรองนี่นะดักได้กระดุนจังไง
ใส่ยอดบักขามเนาะคือสิแซ่บตัวนี้ก็สิเป็นไก่แม่สาวค่ะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วคนเรียบร้อยเฮ็ดเองเนาะค่ะพ่อบ้านเป็นคนเฮ็ดเองเนาะค่ะทุกเทื่อแม่น้องสตาร์ทก็จะเป็นคนเฮ็ดเองเนาะค่ะแต่ค่ะลูกก็เลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดเองนะคะแม่น้องสตาร์ทก็สิใส่บักขามเป็นหน่วยไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าบักขามมันบ่ส้ม <laughs> เราต้องใส่หน่วยมันนำต้มไก่นี่เห็นเพิ่นว่าใส่ใบวิเศษนำพี่น้องใส่แล้วมันสิแซ่บแต่ข้อยก็บ่ฮู้ดอกจนมามีแต่พ่อบ้านเฮ็ดให้กินอันใส่ใบแมงอันนี้นะต้มสูตรบ้านๆบอกเลยพี่น้องว่าแซ่บต้มไปเรื่อยๆเนาะค่ะจนมันสุกเนาะมือว่ามุงหมดหน้าตาแหวกแคลนซีนี่นี่แม่น้องสตาร์ทก็สิคนเบิ่งเนาะค่ะก็ใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยก็สิมาชิมเบิ่งว่าขาดอิหยังอิหยังเนาะเราสิได้ปรุงไปไหมอันนี้แม่น้องสตาร์ทก็จะมาชิมเบิ่งชิมคิดว่าแซ่บแล้วเนาะมาใส่หอมค่ะหอมนี่ก็มีหอมสดแล้วก็หอมเปรย์นะคะผักชีบ่มีจ้ะมาเด้อบ่บายของแม่น้องสตาร์ทมือมึงมัดเฮ้ยมันตัดนังจะไงเนาะสูตรนี้เชื่อว่าพี่น้องสุขุสุคนก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะแซ่บขนาดมาเด้อมากินข้าวกับแม่น้องสตาร์ทเบิ่งเฮ้ยต้มไก่บ้านว่าซั่นไผสิบ่อยากกินเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสตาร์ทแหน่เด้อบางภาคบางหม่องเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะแต่ว่าทางบ้านแม่น้องสตาร์ทก็เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องอยากกินแบบนี้มันแซ่บกว่าสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องสุขุสุคนมีสูตรอีหยังที่แปลกๆเป็นตากินแหน่ก็มาบอกเล่าสู่กันฟังให้แหน่เด้อจ้าคนอีสานก็เฮ็ดแบบคือคนอีสานคนบ้านนอกก็เฮ็ดคือคนบ้านนอกล่ะเนาะพี่น้องแซ่บคือเก่าสูตรนี้แซ่บคือเก่ามาเด้อกินข้าวกับแม่น้องสตาร์ทจ้าขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมารับชมแม่น้องสตาร์ทจนจบคลิปใหม่ก็มาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง